สวัสดีครับผมพานหม่อง The Evil หมอย และตอนนี้เราอยู่ใน DayZ และอยู่กันที่ Electro เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืนแล้วก็วิ่งมา locate ดู ก็พบกับเหล่ากองซากศพที่กำลังแบบ ยืนก่อม็อบกันอยู่ ผมเลยคิดว่าคนน่าจะอยู่แถวนี้ เอาไงดีว่าเรา เดี๋ยวต้องหามุมดูนะเนี่ย อืม น่าสงสัย ไม่บ้านก็ไอกระเช้าขายของแล้ววะสองจุด มับเขาให้เต็มข้อ หงายข้าง เฮ้ยใจเย็นครับเจ๊ ผมขอดูดของก่อน แถวนี้ผีเยอะ มันต้องรีบ โอ้ย ถอยไป เอ้าตายเลยเว้ย <laughs> แรงตบกูแรงจัด สวัสดีครับพี่ไบเกอร์ ขอทางหน่อยพระเอกมาแล้ว อย่างน้อยต้องมีสองศพอะตรงเนี้ย ศพที่มันยิงกับศพที่ผมยิงอีกหนึ่ง แต่ตอนนี้ขอรักษาตัวเองก่อน มีความต้องการทางแพทย์จริงนี่เพลงโคตรเก่า โอ้โห มันยัดอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย ดูตัวแม่งเหมือนตัวเปล่านะ แต่ข้างในแม่งยัดโรเล็กทองคำเอาไว้ พระเจ้าจอร์จโอเค ไม่เหลืออะไรละไปอีก เอ้ยยังไงอีกศพหนึ่งใกล้ๆกันเลยรูทหนึ่งแล้วถึงสอง แม่งพก bandage กันมาเป็นร้อยอ่ะลูกพี่ <laughs> อิเล็กโตนี่มันแบบจุดศูนย์รวมความความสนุกจริงๆว่ะ ไปทางไหนคนมันก็ยิงกัน และรอบนี้เสียงแบบไม่ใช่ปืนธรรมดาเป็น เอ เค เลยอะ ของไฮ ไฮเกรดมันมาอยู่แถวนี้ได้ยังไงวะ เอาเห็นกูจริงวะเนี่ย เอาไอ้ผีเหี้ย มันไล่ทางนู้นอยู่มันมาหาผมได้ยังไงอะ หูไวตาไวจริงๆมึงเนี่ย มันรู้ตำแหน่งเราแล้วมั้งเนี่ย โอ้ถอยก่อน เอาอะซัดแล้วอะ เอาเอาเอาร้อนล้นร้อนล้นเคลียร์ผีด้วยปืนกลเลยเลย เราหามุมยิงดูดิเผื่อได้ แว็บ เอามันปิดประตูไปแล้วเหรอเชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผีมันมามาทางนี้วะ กูไม่ได้ทำอะไรให้พวกมึงผิดสังเกตเลยนะเฮ้ย ผีเกมนี้นี่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆว่ะขนาดเราไม่ได้ขยับด้วยซ้ำอ่ะสงสัยอยู่ในโหมด alert แล้วมันจะแบบว่าการมองเห็นน่าจะโดนบัฟมั้ง ตาดีจัดๆขอบคุณครับ อุ้ย ไม่โดนเหรอ ได้ไงอ่ะ ชิบหายไววอดแล้วกูเฮ้ยมันไม่โดนได้ยังไงวะ ไปซะละ โอเคปัญหาต่อไปคือต้องรีบเคลียร์ผีให้หลุด ไม่งั้นงานกูงอกอีกรอบแน่ ไปไปไปอุ้ย ปิดผนึก อ่าเรียบร้อยเจอกูผนึกมารไอพวกชาติเปรต หลังล่อผีเข้าโกดังเสร็จผมก็ขึ้นมาซุ่มอยู่บนโขดหินตรงโบสถ์ในอิเล็กโตเพราะว่ามันเป็นจุดสูงที่ผมคิดว่าน่าจะมองเห็นอะไรบ้างแหละไอตัว เอ เค ที่ผมตามตอนแรกก็ ช่างแม่งแหละเพราะไม่รู้แม่งไปไหนแล้วเหมือนกัน เฮ้ย เจอตัวละ แม่งแอบอยู่นี่นี่เอง โป๊ะยาสลบเข้าขมับหลับเรียบร้อยจำไว้นะครับคนล้มมันต้องซ้ำ อีหมวยเก็บของตอนนี้เป็นขั้นตอนละเอียดอ่อนนะครับเราจะต้องเข้าไปอย่างปราณีตปราเย็นถ้าไม่เย็นแล้วก็ซอมบี้ได้ลุมถึงเราแน่ ไหนดูหน่อยซิโอ้ ไม่ใส่เกราะซะด้วยแล้วปืนที่อะไรมึงแบกอะไรมาบ้างเนี่ย พระเจ้าจอร์จมึงมีของขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยบ้านโดน raid หรอน้องหรือไป raid เขาหรือเก็บซาก raid โอ้โห อะไรเนี่ย มึงต้องไปเก็บบ้านใครสักคนแถวนี้มาแหละกูดูทรงแล้วเนี่ย สภาพเดียวกับกัดดาฟี่เลยอ่ะหอบปืนพกทองหนีลงไปใต้ท่อโดนประชาชนลุมกระทืบอ่ะทรงเดียวกันเด๊ะเลยแต่เพียงแค่ไอ้นี่แม่งไม่ได้หอบปืนทองกับกระสุนเงินนะดิ พระเจ้า
เนี่ย
เฮ้ยตลอดอยู่ไหนอะ
เออกูต้องเตรียมปืนไว้
อยู่ข้างล่างอะ
กระเป๋าฟ้าเมื่อกี้ใครอะ
แต่ดิ ไม่ใช่ผมผมวิ่งออกไปแล้ว
มันวิ่งไปหน้ามันมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปหน้าโรงพยาบาลกระเป๋าฟ้าหมวกขาว
ซื้อมาเลยซื้อมาเลย
ไปไหนวะ โอ้สลบแฟนมอง
ตายแล้วเหรอ
มันสลบมันสลบมันสลบ
ตะมันโอ้ยคิดถึงสองสองเมตรไอ้คุยเอ้ย
เป็นแม็กอยู่
ทำไมกูจะวิ่งเดี๋ยวกูเช็ค
มันตายมันตายมันตาย
กูเช็คขวาไม่มีเหี้ยหันซ้ายปุ๊บโดนยิงเลย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา แอบพันเลือดก่อนพันเลือดก่อน ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบนัดกูไปหมดเลยไอ้เหี้ยมันวาร์ปเกิน
ไม่รู้ว่าเน้นหมดก่อนเน้นหมดก่อนเน้นเอาหมด
ลูดมาจันวะ
ลูดลูดตั้งแต่กลางถนนยันยันหน้าบ้านนะพี่ตอนมันค้างอ่ะ เฮ้ยแล้วกูปิดประตูไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาปิดประตูดิเอาผีโอ้ย กูโดนหลอมกูโดนหลอมกูโดนหลอม
ไอ้เหี้ยเอ้ยเช็คขวาแล้วไม่มีใครเลยมองโรงพยาบาลเท่านั้นเลยสุดท้ายมันจะฟักเกอร์ออกมาจากที่เดิม
ไอพี่เฮียไอพี่เฮีย จากนั้นแก๊งเราก็เดินขึ้นเหนือไปไกลมากจนถึงเกือบฝั่ง airfield แล้วก็ได้ตามเสียงฮอตกไปเรื่อยๆและเผอิญว่าในเซิร์ฟนี้มีฮอตกสองชนิดคือฮอแบบธรรมดากับ airplane และมันตกพร้อมกันสองจุดพวกเราเลยเลือกไปจุดที่ใกล้ที่สุดก่อนเอาผมเห็นควันขวาด้วยควันอะไรวะน่ะ
วันฮอเก่าป่ะ
อ๋อฮอฮอแล้วฮอเก่าฮอเก่าฮอเล็กฮอเล็ก
เราจะไปทำไมฮอเล็กทั้งที่ฮอใหม่มันนุ่ม
มีคนมีคนอยู่ฮอมีคนอยู่ฮอเล็กทางขวา
เอาฮอเล็กก่อนดีกว่าแม่งสู้แม่งเลย
ไปดิ
กระเป๋าหกสามกระเป๋าหกสามกระเป๋าทหาร
รอที่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
รออะไรกันเรา
วิ่งไม่ออกไอ้เหี้ย
อ๋อเล็กไหนวะ เข้าไปชาร์จ
ระวัง
เฮ้ยมันโดนยิง
เฮ้ยมันยิง
มันยิงผีเปล่า
มันยิงผีมันยิงผีตรงหอ
ยิงผีได้ส้นตีนมาก ยิงผีได้ส้นตีนจัด
เราอยู่มุมป่าไว้มุมป่าไว้
ดูให้คนหนึ่งได้ป่ะมันวิ่งไปทางไหนอ่ะแล้วค่อยมาสมทบ
เอ้ากูปักกูปักเข็มเหลืองแต่เข็มเหลืองไม่ทำงานไอ้สัตว์
มันวิ่งมันเป็น
ตามเสียงปืนมา
มันวิ่งไปในเมืองก็เปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
มึงเอาปืนพกนี่เล็งมันเหรอ
เฮ้ยมันมันมันวิ่งมาทางซ้ายมันวิ่งมาทางซ้ายเราวิ่งมาทางซ้ายวิ่งมาทางไอยูป่ะออกออกมาทางซ้ายออกมาทางซ้าย
ใช่ตรงบ้านตรงบ้าน
มันวิ่งอยู่กลางที่โล่งเลยตรงตรงอันนี้เลยวิ่งมาทางไอยู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูก่อนดูก่อนให้
เห็นแล้ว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 ถนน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 
ให้มันเข้ามาใกล้ๆให้
อ่าปล่อยปล่อยอยู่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 
ให้มันเข้ามาใกล้ๆ มันไปเครื่องบินใหญ่ดีว่า
และหน้าหน้ายูเลยหน้ายูหน้ายูเลย
ไม่ไม่ให้มันอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ร้านโล่งก่อนให้มันอยู่ร้านโล่งก่อน
หลังโล่งแล้ว
ยังยังอีกนิดนึงพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ตัวเดียว
มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
เห็นว่ามันเห็นมัน
มันเห็นแล้ว
เห็นแล้วก็เปิดดิ
ไม่โดนหรอวะ ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียง Desert โดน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  มันกระเพกมันกระเพกมันกระเพกแล้ว
ใครยิงสไนด์ ใครยิงใครยิง
ไอ้เหี้ยวับเซิร์ฟวับเซิร์ฟวับ
ยิงมัน ยิงมันดิ
ยิงไม่ได้เซิร์ฟวับไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยโดนโดนโดน
โดนล้มล้มล้ม
สวยสวยสวย
ขาหักขาหักขาหัก
ล้มแล้วล้มแล้ว
โดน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 มันล้ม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 
กูโดน
ล้มมาล้มมาล้มซ้ำซ้ำ
มันล้ม
กูโดนกูโดนตายเลย
ฮะ
ฮะ
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำโดนไหมวะ
สวย
โอเค
ตายหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมต้องเป็นกูด้วยไอ้เหี้ย
คุณไม่ใช่ผู้รอดชีวิตตัวจริง
ผลจากการเล่นแมวจับหนูเราเสียพี่โตไปหนึ่งคนแต่เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาได้ฮะไม่ค่อยไกลมากหรอกครึ่งแมป
อ่าวิ่งไปลายนั้น
เปล่าพี่
วิ่งไปลายนั้นไปนั่นแหละ
รอแมงวีขึ้น
ซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีก
อะไรอีกอ่ะ อ่ะเจอแล้ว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 
ซ้ายอีก เออ
เอ สิบหก เอ โฟไอสัตว์
ไม่สโมกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบกกระเป๋าเดี๋ยวแบกกระเป๋าเดี๋ยวแบกกระเป๋าให้มันมันมีอาร์มอีกสองอันนะอาร์มส้มคู่อีกสองอันนะระวังด้วยนะ
มีมีเก้ามีเก้าคูณสามเก้าไหม
มันมีถุงดำไหมดูดิ
ถุงดำมีพี่อันนึง
ทำไงวะไอ้เหี้ยจอดำไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค
พอเคลียร์ของพี่โต้กับของไอ้นี่เสร็จปุ๊บพวกเราก็จะไปเก็บ airplane อีกลำหนึ่งที่ตกอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวที่ของดำ
ทันมอง วิ่งเกียร์ผิดหน่อย
สับปืนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งทิ้งก่อน
เอาปืนมาทิ้งมาให้
ทิ้งแล้ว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 
ไม่ ต้องให้แพนมองเคลียร์ว่ะไม่งั้นช้า
เอาปืนขัดอีก มีเหี้ยไหนดักอยู่ปะเนี่ย
เออมีคนอยู่หอใหญ่มีคนอยู่หอใหญ่มีคนอยู่หอใหญ่
ผมเนี่ย
ผม
พวกเรานะ
ตกใจหมดเลยพี่
ไม่เมื่อกี้หันดูตรงเนินอยู่ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงอะไร
นี่ไงคุณหกแพนมอง อันนี้ดีอยู่ เอ เค เอ เค เอ เค เอ็ม เปล่าเนี่ย เอ เค เอ็ม นะ ยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อยดิ
หมดแล้วกระสุนหมด
นิ่งๆอุ้ยโดนยิงสลบโดนยิงสลบ
โอ๊ย
ปลาปลาเลยปลาใกล้ๆปลาใกล้ปลาใกล้
แพนมองสลบอยู่มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่สองคนสองคน
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้อ่ะมันใครอยู่ใครใครอยู่หัวหัวคุณ
ในป่า
ผม
ผมผมผม
ผมผมผม
โอเค
ยิงยิงก้อยหน่อยวิ่งผมผมจะล็อกกระบะ
มันจะยิงใส่ผมมันพยายามยิงใส่ผมอยู่
ไม่ได้เหรอครับเนาะ
อุ้ยผมตายไอ้สัตว์เอ้ยไม่โดนเหรอวะ ในท้ายที่สุดผมก็มองเท่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่านัดสุดท้ายที่ยิงออกไปนั้นโดนหรือเปล่าแต่ถึงแม้จะไม่โดนเพื่อนของผมก็สามารถจัดการพวกมันได้ไปที่เรียบร้อย Yeah baby และพอพวกผมกลับมาเคลียร์ของตัวเองได้สำเร็จเนี่ยเราก็ย้ายกันไปเมืองไวบอข้าง airfield จุดหมายคือไม่มีอะไรมากฮะตามเสียงปืนไปเรื่อยๆ
เฮ้ยไข่วะนั่นไข่วะน่ะ
ไม่ใช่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  คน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  พี่ไปทางขวาพี่ไปทางขวานะ
โดนโดนเจ็บ
ตาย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 
ล้มล้มล้ม
สวยครับสวย
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ระวังมันมีเพื่อนนะ ชี้นี่ไข่วะ <laughs> ไม่น่าถามเลยชี้ใส่หมวกก็ที่เลย เอ็ม ซี แก๊สลง
แบกปืนได้อยู่นะให้ผมแบกวะ
เอาหมอนมาคุ้มกันก่อนมาคุ้มกันก่อนกระสุนไม่มี
มีเกาะ เอาโมซินไหมโมซินนะ
แบกแล้วแบกแล้วผมเอามาแล้ว เฮ้ย ทุย
โอ้โห
อะไร
ตัวไก่วิ่งมาลูดต้องปืนสองอันมาลูด
ไอ้เหี้ยตอนตอนมันวิ่งมากำลังหัวกำลังคิดว่าใครวะไอ้เหี้ยแล้วก็รอมันเล็งค่อยยิงอะ ไอตอนที่มันวิ่งมาเนี่ยสมองผมโหลดหนักจริงๆนะแบบไอ้เหี้ยใครวะมองไม่ออกว่ะเพื่อนหรือศัตรูวะผมก็รอว่ามันจะ aim ผมหรือเปล่าถ้ามัน aim ผมก็ลั่นเลยจังหวะนั้นผมชิลจัดอะดึกแล้วสมองเริ่มไม่ทำงานแล้วด้วยเพื่อนๆก็เริ่มไปนอนกันหมดแล้วเหลือก็สามคนตอนนี้
เสียคือลา
หนูยิวเป็นไงบ้างหนูยิว
ลาครับ โอ้ยิวกำลังหาทางกลับไปไม่ได้
อ่าเก็บไป
สู้ๆนะโลกเราก็แบบนี้แหละ
เสื้อมันรุนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ตัวเองก็รู้นะ
โหพี่ดูสภาพนี่ขึ้นลาเนี่ยคืออะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เออดีละดีละดีละ
คนมานะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวข้างล่าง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  สองตัว
พี่เรายืนชิดกันมากเลยนะ มึงเข้ามาดิควายมึงกล้าปะล่ะ
ร่วมมีกี่ตัวเลย
เกิด
เลือดผมเหลือง
มีอีกตัวหนึ่ง
แผลเลือดไหล
มีอีกตัวหนึ่ง
ครบหน่อยนะ
ใช่เหรอพันแผลเลยพันแผลเลยผมได้
ไม่แต่ได้ยินเสียงมันสองเท้านะเมื่อกี้
ผมแยกไม่ออกผมง่วงแต่เสื้อผมโลนอะ ผมปักเข็มแดงแล้ววิ่งออกได้ถ้าจะวิ่งออกกัน แต่ต้องนัดกันก่อนนะ
เออจะไม่ออกแล้ว
ไม่ได้พี่มันยิงฟรี รู้อะไรบ้างเนี่ยโอ้ชีวิต
อะไร รูดแล้วเมีย รูดแล้วเมีย
ก็ออกไปขี่ข้างล่างก่อนดี ดักว่าเออแค่นั้นเลยเอากูตายแล้วหนึ่ง ชีวิต
ไอ้มันมีกระสุนที่เองต้องการแล้วนะ
ก็ใช่ไงโอเค เดี๋ยวเอากระสุนก่อน มันปืนอะไรมายิงวะ
แม่งคงตกใจเลยเหี้ยโอ้โหว่าสามตัวยืนเล็งรอเลย
มันเอา
ได้เป็นฟักเกอร์เลย
มันเอาคนกลางนี่ <laughs> สัตว์เอ้ย
ยืนเรียงกันอย่างที่เลย ขอรองเท้ามากันแล้วกันของไม่ค่อยพอวะ ไป
วายบอลตอนนี้คาดเดาอะไรไม่ได้แล้วพวกเราเลยหนีออกมาก่อนกะจะไปรวมตัวกันใหม่ที่ airfield
ไอ้เหี้ยมันก็รู้ดีนะว่ามีคนอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้ขี้ย
แม่งเช็คเอาสุดจัดอะ
ดูดิ
อุ้ย
เอ๊ะ
ไปข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเปล่าวะ
หลัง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 
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัว
อุ้ยผมตายอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูวิ่งไม่ออกเรียบร้อยล่วงลงไปร้อยมาลายเลยจังหวะโคตรเหี้ยวิ่งไม่ออกไม่พอนะสโมกไม่มีด้วย
เอสวีก็แฟด
พี่พี่โดนว่ะ
เจริญ เฮ้ยเฮ้ย don't move don't move
เพราะว่า ไอ้ทางนั้นมัน
don't move don't move don't move
มัน มีที่โล่งอ่ะ
no don't move don't move
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
show your hand show your hand please อันแน่เล่นลิ้นไหนสัก
เลย
Why stupid
วิชิต
Why stupid stupid <laughs> ควายเอ้ย มึงเหี้ยอะไรเนี่ยฮะผิวควย มึงจะตบกูทำไมล่ะเฮ้ยมึงตบคนสลบดิ
ทานอีกหนึ่งคน
เอามึงจะตบกูทำไรล่ะ
ทำไมเราไม่ได้แก๊งแวงมัน
เอ้ยแต่เราก็ล้มไปหลายตี้อยู่อันนี้เราแค่พลาดเฉยๆโอเคพี่โต
ไปนอนละผมไปนอนละ ไว้เจอกัน
ข้ามมายังวันใหม่พวกผมก็กลับมาจาก airfield กันแบบสดๆร้อนๆเลยกำลังจะเอาของกลับไปบ้านแต่ก็เผอิญว่าเจอ airplane drop อยู่พอดีก็เลยว่าจะเข้าไปเคลียร์ของหาถุงดำไปทำเตียงสักหน่อย โป๊ะวู้ฮู้ โป๊ะวู้ฮู้ ใครอยู่หน้าเครื่องบินมีคนอยู่หน้าเครื่องบินมีคนอยู่หน้าเครื่องบิน มีคนอยู่คนอยู่หน้าเครื่องบิน โดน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 ล้ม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  เฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง โดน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 ล้มล้มอีกตัวนึงล้มอีกตัวนึงล้มอีกตัวนึงช่วยหน่อยช่วยหน่อย ผมเลือดไหลผมเลือดไหล เฮ้ยค้าง หลังหน้าเครื่องบินหน้าเครื่องบิน หัวแตกหัวแตกหัวแตกผมยิงหัวแตกแล้วตัวนึง เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว สวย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  เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เจอกูไอ้สัตว์อย่ามาวัดกับกูกูยิงมันอยู่ช่วงนี้ ยิงได้ปุ๊บขึ้นมือปั๊บก็ปากห้าวทันทีแหมกูนี่มันถูกใจจริงๆและหลายคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนนะครับผมปรับเสียง Discord ผิดอีกแล้วปรับผิดบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ และตอนนี้ก็ได้เวลา time to loot ศพอยู่ไหนวะ อ้าเจอละ โอ้ยปืนดีๆที่ลงตัว เอ็ม สิบหก โดนยิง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 จากจากหน้าเครื่องบินมั้งระวังระวังระวังดับแล้ว โปรยแล้วโปรยแล้ว หน้าเครื่องบินหน้าเครื่องบินฝั่งซ้ายหน้าเครื่องบินเฉียงซ้าย อ่ะเจอแล้ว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 เฉียงซ้ายนิดนึง มันมันอยู่ป่าไอ้หน้าพี่โต้เลยอุ้ยไอ้สัตว์กูลืมดึงแม็กไอ้เหี้ยมันยังมึงโดนละ สวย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  เสียงปืนกระทบหน้าทำเอาส่างเมากันเลยทีเดียวผมฟาร์ม airfield กันมาคือแบบเงียบกิ๊บไม่มีใครเลยเล่นกันมา สองสาม ชั่วโมงมาเจอเอาช่วงท้ายก็สนุกดีและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคำหยาบเยอะไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆพอดีว่าคนมันกำลังขึ้นนะ feeling มันมายังไงก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็ดูทุกคนว่าผม fuck you baby fuck you ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อ